จริงหรือไม่ที่มีคนมาเสนอให้คุณเป็นเมียน้อย
<laughs> จริงจริง
เออทำไมเนี่ยเล่าสิ
เป็น feel แบบอยากเจอเราจัง อยากเจอตัวจริงอะไรเงี้ย
เออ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 โปรไฟล์ดี
โปรไฟล์ดี
ส่วนใหญ่คนที่เป็นของต้องห้ามจะโปรไฟล์ดี
โปรไฟล์ดีอะไรเงี้ย
โปรไฟล์ดี take care ดีด้วย
แต่พอแบบ อ้าว
มีอยู่แล้ว
มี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 เมียแล้วมีลูกสองแล้วอะ
เออ
เราบอกโอ้ no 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 เราไม่ได้ต้องการคนเลี้ยงเนอะเพราะเราเลี้ยงตัวเองได้
อาถูก โอ้เรารวยกว่าเขาค่ะเราถอยพอดอาทิตย์ละคัน
อีแล้วไม่จริงนะคะสรรพากรไม่จริงเลย
คือมีคนเข้ามาจีบเป็นหนุ่มสุดฮอตหน้าแบบ feel แบบ
แขกขาวนึกภาพตาม feel แบบแบรี่เออ feel นั้นเลยแก
พอเจอคนเนี้ยเขาก็เข้ามาแล้วตอนนั้นล่ะเราเด็กมากประมาณสิบเก้า สิบแปด สิบเก้าอะไรเงี้ยเขาเข้ามาจีบมาคุยคุยไปคุยมาก็ไปสืบเสาะว่าบ้านเขาว่าพี่แพทอยู่ห่างจากบ้านตูมะสามชั่วโมงขับรถไปกลับคือหกชั่วโมงอะ
อืม โอ้ย
เดทไปนั่นไปนี่ซื้อของแพงๆให้เราก็อุ้ยผู้ชายคนนี้ดีจังอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือรู้สึกว่าคนนี้จริงจังขนาดที่กูคิดว่ากูอะจะต้องแบบแต่งงานที่นู่นเยอรมันแล้วซื้อบ้านซื้อเรือนหอให้กับเขาพามาเจอแม่ฉันด้วยนะ
อ่ะ
คบกันไปได้ประมาณสองปีฮะสองปีนี่มันนานมากนะสำหรับเด็กอะ
นานมาก นานมาก
เออมันนานมากแต่ว่าคือแบบเขายังไปมาหาสู่กับเราทุกๆ weekend
สม่ำเสมอ
เขาไม่เคยบกพร่องแต่มีวันหนึ่งเหมือนเราคุยกับแฟนเราว่าเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาหานะวันนี้
เออเออเออ
เอออะไรเขามาหานะวันนี้บอกโอเคได้เลยเดี๋ยวเธอมาหานะฉันจะไปกินข้าวเย็นกับเธออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้สักประมาณบ่ายๆมีคนมาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกคนที่ไปเปิดประตูคือคุณแม่ปุ๊บเปิดประตูมาภาพที่เห็นคือไม่ใช่แฟนเราแต่เป็นผู้หญิงที่มีอายุคนหนึ่งพร้อมกับเด็กสาวหน้าสวยอีกคนหนึ่งแล้วก็เด็กผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็เด็กผู้หญิงอีกหนึ่งคนลูกชายฉันอยู่ไหนเอาลูกชายฉันมาแล้วก็มีการด่าทอกันเกิดขึ้นพี่สาวที่วิ่งอยู่ในครัวก็เดินออกมาเกิดอะไรขึ้นเสียงดังอีตัวผู้หญิงไม่รอช้าผลักอกพี่กูเลยตะตบแม่ฉันแล้วก็ด่าแม่ชื่อว่ามึงเป็นเมียน้อยเข้าใจปะละครอมรินทร์แกแม่กูก็เหวอแดกกูเป็นเมียน้อยใครตอนไหนวะแม่ก็
เออ เออ
เหวอแดกคนนี้กูไม่รู้จักแน่นอนไม่ใช่ไม่รู้จักใครพูดถึงใครนะพูดชื่อมาก็ไม่รู้จัก
เออ เออ
พี่สาวก็จะวางมวยกันแล้วอะเราก็เลยเดินออกมาปุ๊บเราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอีทางฝั่งสองคนเห็นมีผู้ชายอยู่บ้านนางก็ซอฟลงแล้วก็แบบว่าขอความช่วยเหลือหน่อยเห็นใจหน่อยเถอะเพราะเนี่ยจับความได้ก็คือนี่เป็นลูกสะใภ้ฉันลูกชายฉันนำมาติดแม่เธอ
ลูกชายฉันมาติดแม่เธอเขาอะจ่ายค่าโทรศัพท์ให้กับแม่เธอด้วยนะเดือนที่แล้วเพราะว่าฉันไปดูบิลย้อนหลังว่าจ่ายให้ที่เลขที่ไหน
เบอร์นี้เบอร์กูทั้งหมดนี่ก็คือเอาไงดีวะหรือจะ
พูด
พูดไปเลยแต่ถ้าพูดไปเลยอ่ะแต่อีอีสะใภ้จะตบแม่กูแล้วอะกูก็เลยบอกว่าใจเย็นๆคนที่เป็นเมีย
เออ
<laughs> คือฉันเอง
จริงเหรอ
ฉันบอกไปเลย เขาหัวเราะใส่เว้ยเขาไม่เชื่อก็มันทำอะไรไม่ได้เราจะตบแม่กูอะแล้วแม่ก็บอกว่ามึงจะพูดไหม
แล้วไหนบอกว่าจะไม่บอกไง
มึงให้พูดกูพูดนะ แม่ก็แบบว่าคือแม่เขาโกรธคือแม่โกรธตูมแม่โกรธตูมที่บอกว่าทำไมไม่พูดเพราะมันคือความจริงทำไมจะต้องมาอายกับสิ่งที่ตัวเองเป็นแม่เขาโกรธในฐานะที่เราไม่มีศักดิ์ศรีหรอเราเป็นตุ๊ดแล้วยังไงวะทำไมต้องอายสรุปแล้วนะผู้ชายคนนั้นโกหกตูมหมด
เออเออเขาโกรธแหละ เออ
มีลูกมีเมียแต่งงานแล้วมีลูกแต่ว่าเป็นใบเป็นใบ และโกหกแม้กระทั่งชื่อ คบมาสองปีฉันไม่รู้ชื่อจริงๆของเขาว่าฉันเพิ่งมาเจอบัตรบัตรประชาชนกับคือกูไม่เฉลียวอะไรเลยเว้ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องปลอมไปทั้งหมด